การเข้ายึดครองของฝรั่งเศส ได้สร้างความวิตกกังวลให้กับชาวตราดเป็นอย่างยิ่ง หลายครอบครัว ต่างอพยพไปอาศัยที่อื่นที่เป็นอาณาเขตของสยาม แม้คนที่ไม่สามารถอพยพไปอยู่ที่อื่นได้ ก็ต้องประสบความเดือดร้อนจากการปกครองของข้าหลวงจากฝรั่งเศส ดังจะเห็นได้จากบันทึกมากมาย ที่ข้าราชการสยามได้รายงานกลับมายังพระนครพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงดำเนินพระกุศโลบายหลายอย่าง จนกระทั่งฝรั่งเศส ยอมคืนตราดและเกาะทั้งหลายตั้งแต่แหลมสิงห์ไปจนถึงเกาะกูดให้แก่สยาม สุดท้าย สยาม ยินยอมยกดินแดนในเขตพระตะบองเสียมราชและศรีโสภณ ซึ่งมีพื้นที่มากกว่าตราดถึงห้าเท่าให้แก่ฝรั่งเศส โดยฝรั่งเศส ได้คืนเมืองตราดให้สยาม ในวันที่ หก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ระหว่างที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกำลังเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่สอง และทันทีที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินกลับจากยุโรป จุดหมายแรกของสยาม ที่พระองค์ทรงตั้งพระราชหฤทัยที่จะเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเยี่ยมก็คือ ประชาชนชาวตราด วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน พิธีรับเสด็จได้เริ่มขึ้นที่จวนผู้ว่าราชการเมืองตราด ในวันนั้น ชาวเมืองตราดจำนวนมาก ได้มาเฝ้ารับเสด็จกันอย่างพร้อมเพรียง ด้วยความรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ และพระองค์ ได้พระราชทานพระราชดำรัสแก่ชาวเมืองตราดในวันนั้นว่า
เพื่อจะได้ปรากฏที่มั่นใจให้แก่เจ้าทั้งหลายว่า การทั้งปวง จะเป็นที่มั่นคงยืนยาวสืบไป เจ้าทั้งหลายผู้ที่ได้ละทิ้งภูมิลำเนา จะได้กลับมาสู่ถิ่นฐาน และที่ได้ละเว้นการทำมาหากิน จะได้มีใจอุตสาหะ ทำมาหากินให้บริบูรณ์ดังแต่ก่อนและทวียิ่งขึ้น ขอให้เชื่ออยู่ในใจเสมอสืบไปในเบื้องหน้า ดังเช่นที่คิดเห็นในครั้งนี้ว่า เราคงจะเป็นเหมือนบิดาของเจ้าเสมอตลอดไป ย่อมยินดีด้วยในเวลามีความสุข และจะช่วยปลดเปลื้องอันตรายในเวลามีภัยได้ทุกข์
ในวันดังกล่าว พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระแสงราชศาสตราสำหรับเมืองไว้ เพื่อเป็นสวัสดิมงคลสืบไป ปัจจุบัน ชาวตราด ยังเก็บรักษาพระแสงราชศาสตรานั้นไว้เป็นอย่างดี ที่ศาลากลางจังหวัดตราดตราบจนทุกวันนี้ ในวันเดียวกันนั้น พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรชีวิตความเป็นอยู่ของชาวตราด ซึ่งมีประชาชนมาเฝ้ารับเสด็จเต็มแน่นตลอดสองข้างทาง เป็นบรรยากาศ ที่เต็มไปด้วยความปลื้มปิติกันทั่วทั้งเมือง และนับเป็นการเสด็จประพาสตราดครั้งสุดท้าย ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เพราะหลังจากนั้นอีกสามปี พระองค์ก็ได้เสด็จสวรรคต
ตั้งแต่สยามได้รับการส่งมอบเมืองตราดคืนจากประเทศฝรั่งเศส ในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า การพัฒนาเมืองตราดก็เจริญรุดหน้าเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน และในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมของทุกปี ชาวเมืองตราดได้ร่วมกันจัดงานฉลองเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่มีต่อชาวตราดอย่างใหญ่หลวง ส่งผลให้เมืองตราดเป็นสวรรค์แห่งตะวันออก จนถึงทุกวันนี้
ย้อนรำลึกบทบันทึกระยะทาง ระหว่างที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินมาที่จังหวัดตราดเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ พระองค์ได้ทรงแวะประทับที่วัดน้ำเชี่ยวในชุมชนบ้านน้ำเชี่ยวอำเภอแหลมงอบ ชุมชนนี้เป็นชุมชนเก่าแก่ตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น มีคลองตัดผ่านกลางชุมชน ซึ่งในฤดูน้ำหลาก น้ำในคลองจะไหลเชี่ยวมาก ชาวบ้านจึงพากันเรียกชุมชนแห่งนี้ว่า ชุมชนบ้านน้ำเชี่ยว ที่น่าสนใจคือชุมชนนี้ประชาชนส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธและศาสนาอิสลามทำให้มีวัฒนธรรมและวิถีชีวิตที่ผสมผสานระหว่างชาวพุทธและมุสลิมซึ่งต่างอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างพึ่งพาและเกื้อหนุนจุนเจือกัน
น้ำไม่เชี่ยวคลองก็ไม่สะอาดหรอกแต่ก่อนของสะอาดมากไหลเชี่ยวน้ำใสเห็นนั่นเลยในภูกาเลย เดี๋ยวนี้ต้องน้ำฝนตกมากๆน้ำเชี่ยวจะทิ้งจะสะอาดแต่ฝนไม่ตกสกปรก เทศบาลก็ต้อง ทำตลอดเวลาโดยมากเราเป็นพี่น้องกันเฉพาะน้ำเชี่ยวเลยนะ มากแล้วกันผมยังเป็นพี่น้องพุทธเยอะแยะพ่อแม่ปู่ย่าตายายมาผสมผสานกัน ก็เลยผสมผสานมีเยอะเลยมุสลิมก็เยอะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นที่นี่อยู่ด้วยกันได้สบายไม่มีอะไรเรื่องศาสนาไม่มี
นอกจากจะเป็นชุมชนเก่าแก่และชุมชนสมานฉันท์ตัวอย่างแล้ว ชุมชนบ้านน้ำเชี่ยวยังให้ความสำคัญด้านการท่องเที่ยว ทำให้นักท่องเที่ยวได้รู้จักและสัมผัสถึงวิถีชีวิต รวมถึงวัฒนธรรมที่น่าสนใจ จนได้รับรางวัลชนะเลิศหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เสด็จประพาสต้นตอนต่อไป เสด็จประพาสมณฑลอยุธยา ลพบุรี